สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้แอดมินก็มีช็อตน่ารักน่ารักฮาๆของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้กับการแข่งกับคู่แข่งนะครับ ต้องเล่นกันถึง 5 เซตแล้วก็คู่คี่สูสีกันมากๆ นักกีฬาก็คงจะลุ้นกันมากๆ ไปตามๆกันเหมือนกับแฟนๆชาวไทยที่รับชมนะครับ ก็มีช็อตที่น่ารักเกิดขึ้นเมื่อคิมเบอร์ลี่ตบบอลนะครับ แล้วลูกนี้ก็ต้องมีการขอ challenge และนักกีฬาต่างก็มีการลุ้นกันนะครับว่าลูกนี้จะ touch หรือไม่ เพราะว่าถ้า touch ซาริเย่ก็จะได้แต้มนะครับ แล้วในที่สุดก็ touch จริงๆครับ ซึ่งระหว่างที่กำลังขอ challenge บุ๋มบิ๋มก็ถึงกับมีการยกมือไหว้เลยนะครับ บุ๋มบิ๋มก็คงจะลุ้นหนักมากเพื่อให้ touch นะครับ แล้วก็ touch จริงๆ งานนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรสมหวังครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาๆของบุ๋มบิ๋มนะครับ น่ารักจริงๆครับ